สวัสดีครับ พบกับเกม Act of Blood นะตัว demo ของมาจากประเทศอินโดนีเซียนะเกมนี้ ดูแล้วเห็นตัวอย่างมาน่าสนใจแล้วมาลองเล่นกันดูดีกว่านะใน Start New Game เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้จำไม่ค่อยได้แล้ว หลังจากครอบครัวเขาถูกฆาตกรรม อ๋อ เฮนด้าก็ได้เจอภารกิจตา มหา
The thought of revenge is clear in my mind.
อ่าพระเอกชื่อเฮนด้า นะ
Jackal is next, and tonight, it ends.
อ่า ครอบครัวนี้ถูก
Better put my clothes on before I head out.
ฆาตกรรม เฮ้ย คล้ายๆ ไอ้อะไรวะ ไอ้ Sleeping Dog
Been a while since I played that.
เดินวิ่งได้ไหม ไม่ได้
No P S B football match to stream.
พี เอส วีฟุตบอลไหมอ๋อ เล่นเกมฟุตบอลนะอ๋อลำบึกเลยเว้ย อ๋อสคริปต์แล้วเอ้ย ซ้อม เออ พลังแห่งความแค้น อันนี้ตัว demo นะ ภาพก็อาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สงสัยต้องมี เดี๋ยวก็มีการขัดเกลาให้ภาพมันสวยกว่านี้ผมว่า แต่ก็ถือว่าดูดี อ่า นานๆจะได้เล่นเกมจากประเทศอินโดนะ อ๋อ แต่งทรงผม อ๋อ โอ้โห ไอ้โม่งได้เว้ยเฮ้ย ชุด เฮ้ย เราชอบล่ำๆอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ ชุด ผ้ากระเป๋า ถุงมือ เฮ้ย tactical glove ดีกว่า ไอ้ถุงมือหนังดีกว่า กางเกง เอ็ม เอ็ม เอ นี่หว่า อืม นี่แล้วใส่รองเท้าหน่อย หมุนได้ไหม ไม่ได้ เสื้อผ้ายังล็อก ให้เปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่าให้มันดูแบบ คล้ายๆการ์ตูนเกาหลีอะที่มันไล่กระทืบคนชั่วจำไม่ได้เรื่องอะไร เออ เฮ้ย achievement
All set?
เอาวะ แต่งตัวเสร็จ นี่อะไร
Ah, forgot to take out the trash again.
อ๋อก็เอาไปทิ้งสิเออลืมทิ้งขยะ
Out of Indo noodles.
อ่ะ
I'll get some later.
Home Inspector อ๋อสำรวจบ้าน เสียงแอดแอดแอดใช้ Unreal Engine นะ โอ้ มีหลายด่านเว้ย Story Mode Illegal Factor โอ้โห ฉากต่อสู้เงี้ยเหมือนใส่ฟู่อะ Exil Team นำเสนอ Act of Blood คล้ายๆ Sleeping Dog อะนะ เออ ที่ไปล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้ว มีแต่ต่อยตีตีภาพก็ใช้ได้นะเนี่ย ชื่ออ่านไม่ออกเลย G O F A R I A G A ราคาเจเจสซี่ เอาอง มีเสียงพากย์ด้วยเออ มี voice actor นะ ไฟโคตรสว่างเลยมอเตอร์ไซค์แม่งเห็นทั้งอุโมงค์เลย โหลดฉากอีกแล้ว เอ้ skip กด B ดูไปดูไปดูไป
Ah, here we go again.
เรามาที่นี่แล้วสินะ มีเลือดโอ้ยมี กด อาร์ สองวิ่งนะ
Need to get down there. That red lit door might be the way.
โอ้มีนำทางมีอะไรด้วยโรงงาน โอเค อาร์ สองกดค้างไว้วิ่ง ไง
Ah, once a lush mountain.
อ๋ อ
Now it's all ruined.
โอ้เพียบเลยด้านล่าง ไม่ใช้ได้นะเนี่ยน่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่
What the hell are you doing here?
อ้าวโห
Kill that boy!
ฆ่าแม่งเลยใส่ฟูชัดๆต่อยเตะวายเคาน์เตอร์กด B จบโอเค ยังไง เอ้ยเอ้ย อ่า D-pad Red Mode อ๋อ นี่ไง เอ้ย นี่มัน Sleeping Dog เอ้ย จบ Drop Kick โอ้ยมีสแกนด้วยโอ้ย เฮ้ยแตกหักโอเค อ่าได้ skill point มี skill ให้ up ด้วยว่ะอ๋อมีสอง point ไว้เอออะไรวะเนี่ย ต่อยเร็วเพิ่ม ความเร็วในการต่อย เพิ่มเลือด เตะเร็วขึ้นแล้วก็มี sweep อ๋อ แค่สายเตะหรือสายต่อยดีวะ แล้วมันสายส้นตีนแล้วเออ up นี่ดีกว่าเว้ย สอง point แล้วก็ นี่อะไรเนี่ย ต้องการ skill สอง point เตะอ๋ออันนี้เตะเร็วขึ้น อันนี้ sweep กวาดเหรอวะ โอเค เราสายตีนนะ ออกดิ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยได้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  โอ้มีของหักเนี่ย กระโดดได้ปะ ไม่มีกระโดด ตีนใครยาวสาวได้สาวเอานะเอ้ยมีอาวุธให้เก็บ
Could use this later.
เฮ้ยเก็บอะไรวะเนี่ยตัง อ๋อมีเงิน เฮ้ยเอ้ยวัยรุ่นเบสบอล ยังไงมาเลย น่าจะเล่นง่ายกว่าไซฟุไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่า เฮ้ยโหแม่งมีของว่ะ มามามา โอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย อ๋อเสียงทุบมันดังป๊อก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  โอเค ก็ได้อยู่นะเกมแคชชวล ไงพี่ เข้ามาเข้ามา ไม่เข้าไม่เข้าเข้านะ เอ้ยเฮ้ย ไม่ดูแล้วอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมี finish ได้เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเร็วอ่ะ อืมจบเกมตบบ้องหูเอ้ยไม่ใช่จระเข้ฟาดหางโอ้โหไม่ไม่ทันใจเลยว่ะ อุ้ยเจ็บไหมอะ เอ้ายางแตกเลยเหรอเตะโอ้ยโหดสัตว์ เลือดอาบเลยเฮ้ย อ๋อ เอาเตะถังพวกนี้ได้เตะไปได้อะไร โหดทำอะไรได้หมดเลยโอ้โอ้โอ้ เช็ดเค เตะพังทุกอย่าง เออเอออืม ใครมีเรื่องกับพี่เขา ต้องที่
Should be able to break this.
เฮ้ย เอ้ย
Not bad.
มี raid mode ด้วย raid mode <laughs> raid mode ไม่เร็วไม่เร็ว กลับร่างได้ไหม อ๋อเดี๋ยวมันจะหายไปเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เช็ดเค แล้วไงเอาลงล่างต่อ เอาเมื่อกี้ลงมาทางนี้โอเค ใช้มือไหมว่าเราลูกผู้ชาย แสดงว่าไอ้นี่พวกทำลายได้โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอเค ทำลายของได้นึกว่าจะจับเนี่ยที่ไหนได้ เตะ ทำลาย เอ้ย ถนัดอยู่แล้วเตะมาเนี่ย ขอหน่อยไม่ใช้
Finally, now to find that bastard.
สุดท้ายเราก็เจอพวกเวน มีกระโดดถีบปะ วิ่งมา เออต้องงั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องการเลยพี่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย จบเกมโบะอือหือแม่ง level up ว่ะมี skill point ด้วย มีห้า point up เลย เหลือสอง up ดิ กด โห เฮ้ย มันโฮผมเหรออันนี้ อ๋อ making อันนี้อ๋อจับได้เนี่ยเหรอแล้วไม่สอนวะ โอ้เจ็บไหม
Come over here, you little bastard!
เอาเฮ้ย
Where did this Bigfoot came from?
ไอ้พวกโง่ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไงเฮดบัตอือหือ เฮ้ย โอ้ยอืมอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออเอาแม่งเท่มากเลยเย้เท่ แค่นี้ก็เหลือกินแล้วพี่ ตบเตะเตะ ไอ้แม่ง เอ้ย แต้มมาแก มันใช้ยังไงท่านดิ คอมโบ ห้ากด A ค้างเหรอ อ๋อ A อ๋อ A แล้วก็ A ค้างโอเคอันนี้ A A แล้วก็ R โอเค อันนี้เพิ่มพอยเพิ่มสปีดเพิ่มความเร็ว อัพหมัดดีกว่านะได้ใช้คู่ ให้เก็บไว้กันดีกว่าเราสายส้นตีน นี่อะไร อันนี้ผัก อันนี้อันนี้วิ่งอันนี้กิ้งโอเคมีเลดโหมดด้วยวะ เข้ามาทำไม เออเออเออ เขามีทางขึ้น เดี๋ยวนะทางนู้นนะ อ๋อขึ้นไปต่อได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อน
Locked. Gotta find another way.
อ๋ออ๋อต้องไปหาทางอื่น อืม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  finish เอ้ย มาดิเอ้ย อืม เอ้ย เดี๋ยวก็ใช้กระบี่จบแม่งเลยอืม โอเคทางนี้ทางตันต้องขึ้นบนอยู่ละ รอก่อนปลาไม่ได้วะ อ๋อเอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอออ๋อเตะกวาดเฮ้ย อืมอืมอืมเอ้ยไง Sleeping Dog จบเกมก่อนตบ ฟันดิอุ้ย อืออือ เฮ้ย อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ย ปาดคอดิโอ้โหแม่งเฉียงไข่วะ จัดว่าเป็นเกมที่เลทโหดอยู่ นั่นเนี่ย เราไม่มีอะไรอะ โอ้โหเฮ้ย ไปได้ทั่วเลยนี่หว่า
Gotta jump those ledges.
โอ้ไปได้หลายทางเนอะมีทางเลือกด้วยกระโดดข้ามไปทางนู้นก็ได้ เนี่ยมันเข้าไม่ได้ กด อาร์ ที จำอ๋ออ๋อสไลด์ได้โอเค เติมเลือด อ๋อ
Ah, that's better.
อ่าสุดยอดไปเลย สี่ point อ่ะ เฮ้ยดูยากจังเว้ย อ่าเรียน เราสายตีนเนี่ย ขึ้น โอ้โหแม่งเฉินหลง อ่ะไปทางไหนวะ นี่เหรอ ทางไหนวะ เอาข้ามไปฝั่งนู้นเยสเคถ้าลง นั่นสุด เนี่ยเหรอเอาเอามุด อ๋อโอเค ไปข้าม มาลูกพี่
Shit!
<coughs> ไอเชี่ยมีปืนด้วย
How did they get guns?
เล่นปืนนี่ว่าโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย ยิงดิเออคนอะไรว่ายิงเออ เอ้ย มึงจะ เอ้ยเอาดิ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  เอ้ยเอาดิ เอ้ยมวยอาจจะสู้ปืนหมัด ฮุบ ฮุบ เอ้ย เชดจัดว่าโหดแม่ง กอกยิงเหรอให้ใครเอื้อเอื้อวะ จัดว่าเถื่อนนะเกมนะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลนโหมดเลยแต่ง่ายอยู่ มุดได้ ไอ้เชี่ยกดผิด ไปแล้ว กลายเป็นเลดซะแล้ว อ้าว โอ้ย เอ้ยล่วงไปดิเอ้ย เอ้ย อุ้ย เอ้ยกิ้งก่อนเอ้ยวิชาลูกเสือศูนย์หนึ่ง โหอืม อุ้ยช้า อืมตบด้วยพันท้ายไงล่ะเรียนมาแล้วได้อะไรเฮ้ย ทิ้งเถอะปืน แทง เตะหมาอืมอืม อืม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 โอ้ยซี่โครงหักเลยวะ อุ้ยเกือบตายนะไม่ได้ดูเลยเนี่ย โอเค ใช้ก่อนเลย
Nah, that's better. Nah, that's better. Not bad.
เงิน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  ไม่มีอะไรมาเอาของอะ โอเค ทางนี้ก็ไม่มี เฮ้ย
Attention! Attention! Return to your post or we'll shoot you all!
ระวัง ระวังระวัง โอ้โห
What, what the hell? Looks like a workers' protest.
อุ้ย แมง ทุบกันยับเลยวะ สามพอย เพิ่มเลือดหน่อยดีกว่า โอ้ประตูมัน <laughs> แวะ ไม่ได้ ประตูสีขาวแวะไม่ได้นะ ประตูแดงคือทางหลักประตูน้ำเงินคือ quest โอเค เอ้ยโอ้เพียบเลยเว้ย ไงลูกพี่มา อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสแปมอย่างเดียว ชักศอกอายาลา เอ้ย อืม แทง เอ้ย เอ้ยยังไงพี่อืมอืม อืมเอาวะ เสียเขาให้ ปั๊บเขาให้ หงซิ่งรู้จักว่า นี่ขวานี่ไง โอเคมันเก่งเกินไปแล้วไอ้หนู อย่างว่าคนเรามาด้วยความแค้น อุ้ยทำไมมันสู้กันวะ
I can slip through the left gate.
เอ้ยโอ้โหโอ้ยเป็นทีเผลออืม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  อืม เอ้ยกิ้งกันกิ้งกันกิ้งกัน เล่นทีเผลอนี่หว่าฮะมองไม่เห็น ไข่ว่าแม่งเชียร์ไม่หยุดมานี่ อืมก้านคอเออ อะไรวะอาจจะบาร์บี้บาร์บี้เหรอ
No passing through here! Shit! They've all got guns!
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย อืมเอาดิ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  เข้ามา มัว ไม่มีอิมล็อกให้เอ้ย หมด เอ้ยเอ้ย ยิงไม่โดนวะแค่นี้เออ <laughs> แม่งโคตรว่าวเลย เล่นปืนนี้ดีกว่า สีเหลืองคือกระสุนแน่เลย weapon ไปทางนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ย ไปเรื่อย ใส่หน้ากากช่างเชื่อมด้วย
Not if I kill you first.
อะไรวะอืมเขาโอ้เคาน์เตอร์บอสไม่ได้ หลบเท่านั้นกด อาร์ บี โอเคกูไม่เลาะ ไม่ดอหรอกพี่ อืม ผมไม่ดอสครับ ไอชิบหายแล้วหมด เล็งยากมากเลยกระสุน มาดิมาดิเปิดเอ้ย Devil Trigger โอ้ย เฮ้ย อืมอืมเฮ้ยเอ้ย เจอ Devil Trigger เฮ้ย อืมอืม เฮ้ยเออ เออเอออุ้ยอุ้ย ยาก่อน โอเค ใช้ดิ
Nah, that's better.
เออสุดยอด เอ้ย อืมอืมเอ้ย อืมอืมอืม อุ้ย เอ้ยอุ้ยเอ้ยไงล่ะ อืมเอ้ย อุ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ มียาเพียบเลยเก็บก่อนละ
Nah, that's better.
โอ้ย เฮ้ย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย Devil Trigger อืมอืมอืม เอ้ยเตะก้านคอเออล่วงฮะเลี้ยงด้วยลำแข้ง <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหดขนาดนี้เลยไอเชดแค่โอ้ย เชด ซาดิสชิบหายเกมนี้ มันเข้าขั้น Mortal Kombat เลยเนี่ย
Rest in hell, you piece of shit.
ลงนรกไปเถอะไอเวน เชด ข้าวสามสองตายศูนย์ครับ บอสเจก็แบงค์บี
Jackal is dead. The hunt isn't over,
เจก็มันตายแล้ว
and I won't stop until I kill them all.
แต่มันยัง ไม่จบ ต้องไล่ฆ่ามันให้หมดเอาความแค้น แล้วแจกัน โอ้ ใช้ได้เนี่ย สนุกอยู่ gameplay อาจจะยังง่ายอยู่นะ แต่ว่าคิดว่าตัวเต็มน่าจะมี อะไรที่มันแบบ เออ นั่นกว่านี้อ่ะ แต่ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย เออ สนุกสนุกสนุก เดี๋ยว ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้มาเจอกันครับ สวัสดีครับ